ชาติบ้านเมืองคือชีวิต เลือดเนื้อและสมบัติของเราทุกคน และการดำรงรักษาชาติประเทศนั้นมิใช่หน้าที่ของบุคคลผู้ใดหมู่ใดโดยเฉพาะ หากแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆคนที่จะต้องร่วมมือกระทำพร้อมกันไป โดยสอดคล้องเกื้อกูลกัน ในวันเวลาที่สังคมไทยกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตครั้งสำคัญ เราคนไทยทุกคนต่างมองหาความหวังที่จะนำพาชีวิตผ่านพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้ แต่ในท่ามกลางความมืดมนยังมีคนอีกจำนวนหนึ่งที่ยังมีความหวังและความเชื่อมั่นในการทำความดี แม้สิ่งดีๆที่พวกเขาทำนั้นจะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นในมุมหนึ่งของสังคมไทยก็ตาม แต่ล้วนแล้วเกิดมาจากแรงบันดาลใจหนึ่งเดียวกัน นั่นก็คือความศรัทธาที่ทุกคนมีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเรา